มื้อนี้มาอีมาเฮ็ดอัน น้ำเส้นโตโต้ เส้นข้าวปุ้นแหละ ตำเครื่องก็มีมะเขือแห้ง มีผักบัวผักเทียม มีมะเขือแห้งผักบัวผักเทียมแล้วก็เอาเกลือใส่ มาเฮ็ดให้เด็กน้อยกินมื้อนี้เขาเก็บมะถั่วบ่แล้วเด้อมาเฮ็ดให้เขา เกลือใส่ ก็ตำเข้ากันมันแรกๆกว่าจิแรกก็เฮิงนิดนึงเด้อ ตำมะเขือแห้งนี่ มาเฮ็ดน้ำปลากระป๋อง เส้นโตโตเส้นตาตาเขาเลยเด้อกระตกหมด มีปลากระป๋อง แล้วก็มี เลือดน้ำ แล้วก็ เลือดเป็นก้อนเนี่ย เลือดก้อนเลือดน้ำแล้วก็มีปลากระป๋องบ่มีซีนแหละเฮ็ดน้ำปลากระป๋อง อันถ้าว่ามีปลาทูหรือว่าเอาปลาทูปลานิ่นปลาหยังเซอก็ได้อันนี้มันบ่มีก็เลยซื้อปลากระป๋องมา เฮ็ดน้ำปลากระป๋อง กะปิใส่เด้ กะปิใส่ ว้ายแซ่บตา ตำแล้วก็เอาไปคั่วคั่วแล้วปลากระป๋องใส่เอาเลือดใส่เอาข่าใส่นั่นแหละ แล้วก็เอาผักกะหล่ำเฮ็ดซ้ำ ซากมันก็หนักแทนหนักว่าปวดแขน แสบตา ผักบัวกับแกนตานี่ระบบแม่นกัน โอ้ยปวดแขนเด้แสบตาเด้ ฮะ ตำเลยไปคั่ว แล้ว น้ำข้าวปุ้นนี่ถ้าน้ำขนมเส้นข้าวปุ้นนี่ถ้าบ่มีคานี่คือบ่แม่นน้ำขนมเส้นคือเป็นที่บ่แม่นน้ำข้าวปุ้นละเป็นไปอย่างอื่น ข้าวปุ้นก็ได้เฮ็ดเส้นโตโตก็ได้แต่ปลากระป๋องในส่วนหลายเพิ่นเฮ็ดน้ำเส้นโตโต คาดไว้คือคานแหละกินหอม ถ้าหอมคาแล้วคือหอมน้ำข้าวปุ้นพร้อมบาด มีดกับคม พอละไล่ละ คั่วก่อนนี่ แก๊สหมดแล้ว โอ้ยเสียบตาเสียบหู
มันเป็นน้ำน่ะ
เออ
มันเป็นน้ำอยู่ เว้ย
น้ำมันสักนิดหนึ่ง มาคั่วเครื่อง นี่ก็คั่วกะหล่ำมื้อเช้านี่ <laughs> ข้อกินเช้าคั่วกะหล่ำใส่ไข่ คั่วมันหอมจ้ะ ลงน้ำด้วย หมอยหอมละ มันแห้งมันหอม เบิ่งมันแห้งมันหอมแล้วนี่ก็เอา ปลากระป๋องใส่ มุนมุนตอนมันเป็นที่ก็ ล้างใส่ เอาเลือดใส่ถ้าเอาอันบ่อน้ำสักหนึ่งยันเลือดติดก้นหม้ออันนี้เลือด เลือดเป็นน้ำ
เป็นโกน
ของเลือดดิบ เลือดตอนก็มีอีกต่างหาก อืม กินมันไรก็หูแล้วว่าเซฟ มันก็ เอาน้ำใส่แล้วนี่ ถ้าบอกน้ำใส่ยันเลือดติดก้นหม้อมันอีซาบไม่เลือด น้ำใส่ ถ้าเขาบอกเลือดใส่มันบ่ค่อยคุ้นแต่ต้องใส่ปากกระป๋องไล่นิดนึงก็บ่เอาเลือดใส่ก็บ่เป็นหยัง น้ำใส่เป็นน้ำน้อยอยู่ พอเห็ดหลายเห็ดตังซองทุ่ง
โอ้ย โอ้ย
เอาคาใส่ ทั้งมันฟดก็ คาดไปคือแป้งนัว
เป็ดตัวใหญ่
หน้าบวงตักแป้งนัวกับบ่มีเนาะ ใส่นี่ละเสียตลอด เป็นนัวสลายนิดนึง แล้วบนหนึ่งถ้ามาเค็มจางเป็นน้ำตาลเป็นเนี่ยเราก็เติมเอาผู้เดียว น้ำยังแดงดูเลือดมันก็สุกแล้วก็มีเลือดก้อนนี่เลือดก้อนมันหม้ออีป่งแล้วอย่างที่ใส่ ใส่เท่าหนึ่งกินแล้วเดี๋ยวเตรียมแล้ว
พี่นะ
<coughs> บอกอีแมวใส่เลือดก้อน ก้อนเลือดเลือดก้อนก้อนเลือด น้ำไม่เอง เลือดก็ซื้อจากตลาดซื้อมัน ตัดเป็นตอนเป็นตอนสิบื้อนึงเฮาหม้ออีป่งแล้วเฮาค่อยใส่เลือดก้อนนี่นะ เลือดตอน กะหล่ำเฮ็ดซ่ามัน เฮ็ดซ่าเส้นอันโตๆ บุยผักบงบ่ได้เก็บมาผักบงส่วนก็มีอะ กะหล่ำก็บ่แน่นซอย <laughs> ซอยบ่น้อยซอยใหญ่ กะหล่ำแน่นซอยน้อยเส้นน้อย ซากะหล่ำ หนาวเก่งๆนะ พูดมันละบุ่มเลยปิมามันละบุ่มเบิ่งเอา ปิมาเร็ว
ไปมัมเบิงแด้
ปิ
อะเล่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 เย้ ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานกันเอ้ย
เข้ากับป้าวอนเนาะ
จกยังน่ะ
ปิก่อนปิก่อน นี
อะเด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 ะ
่เก่งมาก เก่งมาก
เจ้า
เอา เอามัมก่อนบ่ต้องมัมก่อนแล้วเข้าติดมือประวอนเนี่ยประวอนเนี่ยเข้าติดมืออยู่นะ เอามะนาวบ่ติดแล้วเร็วเร็วเอาปิมัมเอา เริ่มมะนาวทานน้ำมันแล้วนี่เออทานน้ำมันแล้วบ่ติดละ เอา เอา นี่น่ะ
บ่มัมน่ะ เด้อแม่มันจะเล่นน่ะ
เอา บลิ้นละพอมันบ่ติดแล้ว
อะแต่แต่
มาเอามือมานี่ซะน่ะ อ่ะรูปรูปไล่พูดเลยรูปกันรูปเลยเออสั่นแหละอ่ะ
ปิปิ
ปิมัมเลยเนี่ยเรารอเข้ากันนี่นะละเรารอเข้าปิมัมเลย แล้วไก่จะกินเนี่ยปิมัมเลยแล้ว
ปีเนอร์บุมปีเนอร์
ในบุ่มอีกินอะไร เออของบุ้มไหมของของมะนาวไหมในตาบุทึกเรือบุทึกเรือ บ่อร่อยหันปิตึม
ปีเนอร์
เออ
อีตึม
ตาบ่เบิ่งปิกับบุทึก
เออกินข้าวเก่งให้เก่งมา
ปิทึกๆเออนั่นแหละ
อัตตะตะตะ
หนาวหิวเข้าดูเนาะ
อะเลเล ข้อกินแด้
อึไหม
กินแด้กินแด้ได้บ่
อึไหม
บ่ฮะ
เจ้าไหมเจ้าก่อน
เจ้า
เอา
แลบลิ้นแบะ
เอามัมมัมเอา
แลบลิ้นแด่
หนาวปิมัมอร่อยจังเลย
หนาวหิวน่ะ
นี่ไง
อัตตะตะตะ หิวเยอะเนาะบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกองก่อนมะนาวนะบ๊ายบายแล้วบุ่มก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายยิ้มหวาน ยิ้มหวานตี
เส้นโตโตเฮ็ดน้ำซอยซ่าแล้วมันลวกเส้นโตโต อัน
บ๊ายบาย
เส้นนี้เอาแช่ก่อนแช่ให้เส้นมันอ่อนก่อนเอาเส้นมันไปแช่น้ำให้เส้นมันอ่อนก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอาเส้นแช่น้ำให้เส้นมันอ่อนแล้วก็ค้างหม้อน้ำฟดแล้วก็เอามาต้ม ซาเมี่ยงกะน้ำเมี่ยงกะเฮ็ดแล้วหมดละ เลือดต้มเส้น
หนาวแม่แม่
มะนาวมาพี่แล้ว ที่มา อืมเหยียบขี้เป็ดขี้ไก่ละเกิบกับบ่ใส่น่ะ
เรียบไปแล้วเจ
จับเลยจับเป็ดเลย นี่ไง
<laughs> อือ
ต้ม
เบิร์ดสินะ
ต้มให้มันสุกให้มันอ่อนๆแล้วก็เอาไปล้าง อันนี้ยังบ่สุกเทเถื่อให้มันสุกอ่อนๆแล้วก็เอาไปล้างใส่ซ่ากิน ถ้าพอเค็มพอจางก็เติมเกลือเติมแป้งนัวนำคือเรากินข้าวปุ้นนี่แหละ เส้นนี้ยังคือมันสุกง่ายเขาต้องเอา แช่น้ำก่อน เอาเส้นแห้งไปแช่น้ำมันอ่อนๆก่อน ไม่หยังปลาลำปลาเลือฮึ ฮึ
บ๊ายบายก่อนหนาว
มาน้องตักปลาวันนี่มา อุ้ยแมงอีกติดก้น
ฮอนตี้
ฟิงไฟมันฟิงไฟกัน ฟิงไฟกันเออนี่นะ นี่
<laughs>
ฮ้อนเอ้ยฮ้อนเอ้ยอีกก่อน อุ้ยฮ้อน น่าจะเกลือไก่บ่ เกลือบ่ น่าเกลือไก่ประวันต้มเส้นนี่สุกก่อนค่อยเกลือมันขี้ฝุ่นนี่เข้าหม้อหัว หูแหละ
บ่
หูบ่เจ้าก่อน ฮ่า
ไหว
ว้าว ฟิงไฟซะ ฟิงไฟซ่องมือก่อน อุ้ย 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 หม้ออีปดละกะโลเลือดก้อนลงไป ตอนเลือด โลตอนเลือดลงไป เอาล้างซ่าซ่าระบุมซอยเหมือนตอนแกง เอาล้างซ่า ยกเข้าไปงี้ไปงี้ โอ้ย หนูกบ มันหิวข้าวกินข้าวเข้าลุกคัดมะครัวมาแล้วเขาก็มาใส่เอาใส่เส้นโตๆก่อน บ่ใส่ซ่านะนาง ซากกะหล่ำนี่ลูกสาวซอยมันเส้นบักใหญ่ๆนี่
ตื้มลำเด้ หลบปีอ้าเลย
เนี่ยถ้าจะกินก็ใส่เอาข้าวแรงมื้อนี้ก็คือเส้นโตๆนี่แหละ เอาข้าวกลับก็ได้เพื่อบ่อิ่มก็ เจ้า จางเกลือเค็มเมี่ยงนั่นแล้วก็เติมเอา
ดีอิ่มนะตี
ผักหอมใส่ หันดูบวงอยู่หันดูนะบวงอยู่หันดูอยู่ปิ่นโตนะ
น่ากิน
โอ้
บวงตักมะเผ็ดคนไปเลย สีมึงดู
ไปนี่ตรงนั้น
พอละ
พอแหละ กินแม่จะไปอายกินมึงเนาะ อืม
โอ้เอะ มามาก็ลำแหละ
อะไรแหละ
มาแล้ว
เขาอาย ถ้าพาอีกินก็คือเข้าใส่เอาผู้เดียวสิแหละ ใส่เอาเนอะบ่พอก็ใส่ตึมเนอะ กันนี้ก็มีต้นหอม อันนี้เส้นแล้วแล้ว ล้างเมี่ยงเรียบร้อยแล้วเส้นเส้นโตๆแหละ อันนี้เบิ่งผักกะหล่ำนี่ปากน้อยๆนี่ลูกสาวเหี่ยนซอย มึงดูปั่นเพิ่นซอยแกง น้ำ ใส่อัน เส้นโตๆสิเอาซ่าใส่ก่อนใส่ข้าวปุ้นนะข้าวปุ้นบ้านเฮานะก็ เอาเส้นใส่ จะใส่ไล่กินบ่หมดใส่เทื่อน้อยมันเติมเอา คาดบ่ได้คือต้นหอม นี่แหละ ใส่หุบน้ำ